ความรักของคุณเกิดขึ้นที่ไหนเหรอครับสำหรับผมเกิดขึ้นที่งานวันเกิดของเธอ เธอคนนั้นนั่นเองครับ จริงๆผมก็ไม่รู้จักเธอหรอกครับที่มาวันเกิดเธอเนี่ยเพราะเพื่อนชวนแท้ๆแต่ก็ไม่ผิดหวังครับ เฮ้ยเพื่อนมึงเนี่ยสวยน่ารักดูมีความอ่อนหวานเห็นแล้วตกหลุมรักดังพลักเลยว่าดูสิหายากนะผู้หญิงดูมีความเป็นผู้ดีเรียบร้อยขนาดนี้ดูดูท่าชนแก้วดีงามพระรามแปดหมูบองกงผู้หญิงแบบนี้หาได้ยากโดยเฉพาะตอนแอลกอฮอล์ออกฤทธิ์จากดีงามพระรามแปดกลายเป็นดีแดดปลาแรดแดดเดียวเลย
ใส่ย่อค่ะใส่
สุดยอดชอบผู้หญิงแบบนี้ว่าต้องทำตามหัวใจเรียกร้องเสียแล้วเพราะหัวใจเราบอกว่าอยากกินปลาแรดแดดเดียวเฮ้ยนี่มาด้วยรอยยิ้มแบบโอวรุษเนี่ย สวัสดีครับผมท็อปครับสวัสดีฮะคุณยายวรนาถ <laughs> Happy Birthday นะครับ
เอ
โอ้เหมือนจูออนเลย
อหมาที่ไหนวะ
หมาตัวนี้แหละครับเอ้ยไม่ใช่คนครับคนช่วยแหวกม่านมาดูหน้ากันหน่อยครับนี่
อืม
แหวกม่านผมมาชื่นชมคนหน้าตาดี Happy Birthday นะครับ
กองไว้นั่นแหละ
กองไว้นั่นเลยไม่ใช่เงาะเน่าตลาดไทยนะครับเมาขนาดนี้ผมเติมมะนาวให้ดีกว่าไหมครับจะได้ดีงามพระรามแปดเหมือนเดิมมือ
เออ ดูยังไงว่าเราเมา
โอ้โห
ดูออกด้วยเหรอ
โอ้โห
อุตส่าห์เก็บอาการแล้วนะ
นี่เก็บอาการแล้วเหรอเนี่ย
เออ
นี่แหละเคล็ดลับให้หายเมาต้องใส่มะนาวเยอะๆ และต้องใส่ขี้มือลงไปด้วย นี่เพื่อความเค็มนะ รับรองส่างเมาแน่นอนครับสูตรนี้รับรองดิ้นยันเช้าก็ไม่เมาแล้วครับ
เออ
ขอรับรองด้วยเกียรติของลูกผู้ชายหน้าตาดีคนนี้เออแล้วเวลายิ้มเนี่ยช่วยลืมตาด้วยนะครับ
ขอบคุณนะลองหน่อยดิ
เหมือนจะหลับยังไงไม่รู้เปรี้ยวไหมครับ
จี๊ดขึ้นสมองเหมือนไม่ได้ใช้เซนโซไดน์
เย้ย
ใส่มะนาวหรือใส่ขี้ลงไปเนี่ยทำไมมันเค็มๆด้วยเหม็นด้วยเหี้ย
โอ้โหนี่มือมือกูเค็มเป็นขี้เลยเหรอเนี่ยเออจริงด้วยเข้าห้องน้ำกูลืมล้างมือ StudioFun ภูมิใจเสนอรักหมดใจ I Love You ให้เสียงภาษาไทยโดย Pantamit หลังจากแยกย้ายกันวันนั้นมีเลยครับที่ผมจะพลาดอย่างน้อยก็ได้เบอร์มาสานสัมพันธ์ก็ต้องบอกว่าผมกับกุลเนี่ยคุยกันถูกคอมากสนุกมากขำกันทุกเรื่องมีปัญหาอย่างเดียวคือเวลาขำเนี่ยปูนไม่ค่อยลืมตาครับขำสละอี แต่ถึงเราสองคนจะรู้สึกดีต่อกันแต่มันก็ไม่ง่ายครับเพราะเพื่อนกุลเนี่ยไม่ค่อยชอบขี้หน้าผมเลย แต่ผมก็มีวิธีเอาชนะอุปสรรคนั้นได้ครับนี่
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้
โอ้เลี้ยงด้วยอะไรวะโคตรดุเลย
เฮ้
อุ้ยมีลูกขอตัวนะครับเนี่ยจะแดกหัวกูแล้วไง อุ้ย ดูดูทำหน้าดูทำตาดูดู
ฉันดูก็รู้ว่าคนเนี้ยมันไม่น่าไว้ใจ
เออ แล้วมึงน่าไว้ใจเหรอ
เฮ้
แย่อีกแล้วดีใจที่ได้เจอเพื่อนคุณนะครับวันนี้มีของมาฝากด้วยครับของไม่แพงเลยครับนี่ครับราคานิดหน่อยกุชชี่เก้าหมื่นนิดนิดขาดสองพันแสนหนึ่งครับนี่เป็นไงครับ
แต่ที่ว่าคนนี้นิสัยโอเคนะเว้ย
เปลี่ยนทันใจอีนี่
ไม่ค่อยเห็นแก่เงินไม่ค่อยเห็นแก่สิ่งของนะจริงๆ
ดีใจที่ชอบของที่ซื้อให้แต่ทำไมต้องรักเพื่อนถึงขนาดต้องทำขนาดนี้เลยครับเนี่ยโอ้
จะตีมือแตกเลยเล็กน้อยค่ะเอาเพื่อนไปเลยค่ะเอาไปทำอะไรก็ได้ค่ะ
โอ้ โอ้โห ปัดโห
ทำอะไรก็ได้ค่ะ
ปัดเคนมาให้เลยโอ้
ดูก็รู้ว่าเป็นคนดีมีคุณธรรมจะตีหน้าแตกเลยเอ้ยขอเลียได้ไหมกันเนี่ย
โหถึงกับเลียเลยเหรอ
ถ้าจะประเคนเพื่อนขนาดนี้ให้แต่งพรุ่งนี้เลยไหม
คือปัญหาตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ความหนักครับมันอยู่ที่ความแข็งแข็งไปหมดแล้วช่วงล่างแข็งไปหมดแล้วขานะครับขาแข็งครับแข็งโดเลย พอผ่านด่านเพื่อนมาได้ทางก็สะดวกครับแต่ปัญหาคือเธอยิ้มสละอิเหมือนเดิมแต่ไม่เป็นไรผมรับได้แล้วคุยกันมากขึ้นศึกษาดูใจกันมากขึ้นคิดถึงกันมากขึ้นสุดท้ายก็รักกันมากขึ้น เวลาคุณไม่ยิ้มก็ดูสระอาแต่พอยิ้มสระอิทันทีแต่ดูดีนะครับ แต่ด่านสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับด่านที่ต้องไปเจอกับคุณแม่ของกุลนะครับคิดแล้วสยองมากเลย แล้ววันสำคัญก็มาถึง อุ้ย
เป็นไง
เดี๋ยว
แม่ของคุณดูใจดีไหม
เดี๋ยวขอเพ่งพินิจพิจารณาอีกนิดหนึ่งโอ้เห็นชัดเลยใจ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 ดีมากเลยจ้าใจดีมากดู friendly รับแขกมากๆเลยเหงื่อแตกเป็นน้ำตกสาริกาเลยเนี่ยสวัสดีครับคุณแม่ อุ้ยแม่ไม่ต้อนรับแล้วหมาล่ะ
เดี๋ยวแดกหัวแม่งเลย
ขนาดหมาจะแดกหัวกูแล้วแต่ไม่เป็นไรเราผู้ชายเต็มร้อยถ้ามีปัญหาเดี๋ยวกัดกับหมาแม่งเลยคุณแม่ครับผมเอาของมาฝากครับผมไม่เคยป๊อดอยู่แล้วผมไม่สั่นไม่ป๊อดครับผมไม่เคยกลัวอะไรเลยครับรับของฝากจากใจผมด้วยนะครับจากผู้ชายแมนเต็มร้อยซึ่งไม่เคยกลัวอะไรโดยไม่มีเหตุผลครับผมไม่กลัวครับแค่มือสั่นโดยธรรมชาติ
สั่นหยุดสั่นบอกให้หยุดสั่นเพราะฉันจะสั่นตามด้วยหยุดสั่นส
มันหยุดสั่นไม่ได้เพราะผมปิอดแหกครับครับช่วงแรกก็มีสั่นบ้างเอ้ยไม่ใช่มีอุปสรรคบ้างแต่สุดท้ายครอบครัวของคุณก็ยอมรับผมและดีกับผมในที่สุดเลยล่ะครับ
ฮะ วาเลนไทน์ไม่ว่างเหรอ
เอาเนอะพอดีติดธุระวาเลนไทน์มีทุกปีปีนี้ไม่ว่างก็ไม่ต้องไปปีหน้าค่อยไปก็ได้ค่อยไปฉลองกันนะเอาแค่นี้นะจบนะเข้าใจตรงกันนะจบ
ยอมรับเลยค่ะว่ารู้สึกแย่มากเป็นแฟนกันแต่ไม่ให้ความสำคัญกับวันนี้ จะให้กุลคิดยังไงล่ะคะ
จะคิดยังไงได้ล่ะครับคงจะต้องโกรธโกรธแบบร้อนแรงเหมือนแสงของดวงอาทิตย์ อ้าวชน
อ้าวช้อน
สุขสันต์วันเกิดนะเว้ย
สุขสันต์วันเกิดนะเป้ย ขอบคุณ โอ้โหคุณมาวันเกิดฉันแต่ทำหน้าเป็นตูดเลยแค่แฟนไม่ว่างอย่าซีเรียสเลยนะจะไม่ให้ซีเรียสได้ยังไงอะวาเลนไทน์หนึ่งปีมีครั้ง ดูสิไม่เห็นความสำคัญกันเลยเซ็งว่ะ โอ๊ยจะเป็นลมสมทวินกูอยู่ไหนวะเออนะเช็คบิลกันเถอะเรียกบอยให้หน่อยดิ โอเคมากันเป็นสิบให้ฉันเรียกบอยคนเดียวอะไรของแกเนี่ยเออเรียกก็เรียกวะเออนี่บอยเช็ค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 
จะเช็คเช็คเช็ค
เช็คฮะ
เช็คกันเลยไหม อึ้งอะดิ อึ้งกิมกี่ซีเซ็กชายเลย เห็นหน้าบอยหล่อขนาดนี้ต้องเช็คอย่างอื่นแล้วมั้งเนี่ย นี่จากใจบอย เป็นไง <laughs> ยิ้มอย่าสละอีนะสละอาพออย่าสละอีขอสละอาคุณจ๋าแต่งงานกันนะ สุดท้ายแล้วชีวิตคนเราจะต้องการอะไรมากไปกว่าการได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนที่คุณรักมากที่สุดแล้วจริงไหมครับ และผมก็ได้เริ่มต้นณจุดนั้นแล้วครับนิ่งเป็นหุ่นถูกสตาร์ฟอยู่ได้ตีมือตีมือแล้วเอามือตีกันแล้ว
แพ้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 
สุดท้ายอีกครั้งผมคงไม่ต้องบอกใช่ไหมครับว่าคำตอบที่ได้จากคุณคืออะไร เพราะทุกภาพที่คุณเห็นในวันนี้ก็คือคำตอบของคุณในวันนั้นไงล่ะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจ ขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกท่านในวันนี้นะครับและขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักเช่นเดียวกับเราทั้งสองคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากจากใจจริงเลยครับ
ก็เจอพี่ท็อปตอนงานวันเกิดนะคะ เขาก็มากับเพื่อนแบบว่างงๆ ตอนนั้นก็แบบ วันเกิดของเราเองเนาะ แล้วก็แบบมีคนแปลกหน้าเข้ามาอย่างเงี้ย เพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยคนนี้ใครอะอะไรอย่างเงี้ย
วันแรกที่เจอกันเนี่ยเขาอยู่ในงานวันเกิดของเขาเอง ท่ามกลางเพื่อนๆเขาอย่างเงี้ยแหละเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำ แต่ว่า สิ่งที่ผมสะดุดตาเขาเนี่ยคือความเป็นตัวเองของเขา ความจริงใจ
แล้ววันนั้นเขาก็แบบจีบอะไรอย่างนี้ขอเบอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองคุยคุยดูให้เบอร์ เพื่อนเป็นคนให้เบอร์ไปเพราะว่ารู้ว่า ขอกับเราแล้วเราก็จะไม่ให้
ผมก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เขาต้องมีอะไรดี เขาน่าสนใจนะ ก็เลยเข้าไปทำความรู้จักกับเขาครับ